ทาง BMCL นะครับเราเป็นผู้ให้บริการในการ ฟ้าไทย เป็นบริษัทที่จะส่งความบริการซึ่งอย่าง นะครับคนเราได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีใจมากในเรื่อง ที่เป็นส่วน ที่ต้องเลือก
สวัสดีครับเพื่อนผู้บริหารและเพื่อนพนักงานทุกๆท่าน วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่ผมมีความยินดีนะครับที่จะมาแจ้งข่าวที่เป็นข่าวที่น่ายินดีสำหรับบริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน แล้วก็พวกเราทุกๆคน คงจำกันได้นะครับเมื่อปลายปีที่แล้วเดือนตุลาคมเรารับแจ้ง เรื่องที่เรารอคอยมาก็คือ เรื่องของโอกาสที่จะเราเข้าไปรับสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีม่วง สัญญาที่ 4 นะครับทางรฟม.ได้มีหนังสือแจ้งมาอย่างบริษัทเราว่าคณะอนุกรรมการมาตรา 13 ได้พิจารณาคัดเลือกเราเป็นผู้ที่เสนอราคาต่ำสุดแล้วก็เตรียมเสนอต่อคณะรัฐมนตรี วันที่ 29 พฤศจิกายนปีที่แล้ว 2555 บริษัทได้มีการประชุมผู้ถือหุ้น เพื่อขออนุมัติอยู่ 2 เรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกก็คือเรื่องที่จะขออนุมัติเข้าไปทำสัญญาสัมปทานกับรฟม.เรื่องที่ 2 ก็คือ เรื่องขออนุมัติที่ประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อจะขอเข้าไป นะครับทำการว่าจ้างบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนนะครับเป็นผู้ที่รับ เหมาช่วงในเรื่องของสัญญาสัมปทานช่วงที่ 1นะครับก็คือการก่อสร้างจัดหาตัวขบวนรถระบบสัญญาณระบบ AFC ต่างๆนะครับก็เป็นเวลาล่วงเลยมาพอสมควรคงได้รับทราบข่าวว่าก็มีการเจรจาต่อรองก็เราก็ได้ทำหน้าที่เราจะเต็มที่ วันนี้หลายคนคงทราบแล้วก็หลายคนคงได้รับรู้ไปแล้วว่ามีข่าวที่น่ายินดีก็คือคณะรัฐมนตรี ได้พิจารณาให้ความเห็นชอบให้บริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน เป็นผู้ที่ได้รับสัญญาสัมปทานนะครับสายสีม่วงสัญญาที่ 4 ซึ่งเราก็รอคอยมา ในนามของคณะผู้บริหาร นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่กรุณา ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจตั้งอกตั้งใจช่วยกันทำงานในภาวะที่ไม่ง่ายในช่วงที่ผ่านมาเลย และตอนนี้ก็บอกเลยว่า ข่าวดีมาแล้วแต่ข่าวดีมาแล้วก็ต้องเป็นช่วงที่เราต้องช่วยกันทำงาน เยอะขึ้นมากขึ้นก็คงจะมีเรื่องต้องทำอีกมากมายในการเตรียมตัวเรื่องของสายสีม่วงซึ่งจะเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่ท้าทายแล้วก็จะทำให้บริษัทเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือได้รับความสนับสนุนอย่างดีจากเพื่อนๆผู้บริหารและเพื่อนพนักงานทุกท่านขอบคุณมากครับ